สบายดีพี่น้องบรรยากาศตอนดึกๆหาเยื่องเห็ดปวกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเยืองเห็ดพี่น้องน่ะเห็ดปวก
เดี๋ยว
นี่พี่น้อง
หักพ้นนะกำลังเริ่มพ้น
หักกระพุ้น อุ้ย
เห็ดปวกเริ่มออกเลยพี่น้องเลยฝนตก ลายมือเริ่มออก
งามบ่พี่น้อง
ที่เด้ที่เด้ เห็นบอกนี่นี่คือนี่เขาเข้าเมืองแน่นี่
เอามาไหม
มาพี่น้อง
นี่คือ
ว่าดอกเห็ดปวกงามๆ นี่
เนี่ยเนาะ
จูมงามคักเลยนะ
ที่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 
เริ่มออกลายเติบเลย จูมเห็ดปวกเลย ดอกกำลังพอดีงามเนาะเห็ดปวกเนี่ยบ่ปวกดำๆนะบ่
ปวกน้ำ ปวกน้ำแกง
น้ำแกงไม่ปวดเขาดอ
บ่
เออ
นี่ก็ติได้
ก็บ่ดำแน่เนาะ
เอาไปทางสติ
นะ
โอเค
ข้างใน
โคมก็ได้จ้า
โคมันก็เริ่มกระจาย
ยามกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้อยู่พี่น้อง
กลางเวน
หาเห็ด
กลางเวนกระดำนา
มาวินดำนากลางคืนหาเห็ด มาดอกนะ
ใส่มีดกระดำมาได้ไหม มีดมันกินเนี้ย อ่อน
ดอกมันงาม
ๆพี่น้องป้าเห็ดปวก
สิได้กินแกงเห็ดปวกอีกแล้ว เจ๊ปลาก็บ่อยู่นะ
ไม่บ่ได้ก็ได้พอแกงก็ยังไข่อยู่เนาะพี่น้อง ป้าดการยาวๆ
ดอกขาวครับนะ
เท่านั้นบ่มีบ่ บ่ลามบ่
กลางคืนก็สิได้มืดแน่เนาะพี่น้อง ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำหาเห็ดไปนำเนาะ เห็ดเห็ดปวก อยู่จากบานนะก็มี เอ้ยกำลังพ้นนี่เนาะ กำลังพ้น นี่นี่จูมเพิ่น จูมกำลังพอดีงาม จูมกำลังพอดีงาม หาบ่ได้หาไกลเนาะหาในทุ่งนาเนาะ หาในทุ่งนาบ่าวปรีชาเด้ บัวเห็ดปวกส่วนหลายเพิ่นมักออกแถวทุ่งนา หม้องอื่นก็เขาดุดเบิดเลย เขาดุดปลูกมันเบิดเลย พี่น้องเห็ดปวก
อ้าพุ่นน่ะ
เริ่มออกแล้ว <laughs> จะเป็นดอกน้อยคักแท้
เห็ดปวกหยังอันนี้คือดอกน้อยแท้
เพิ่น ว่าดินดินงามแล้วเพิ่นขึ้นลำบ่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
<laughs>
อ้า
ขึ้นลำปานมันบ่ดินงาม นะฮะกระโพดนี่บุ้ย
อืม อืม
น้อยดีเดะคือบ่อยากเห็น นี่ก็ซ้ำ ซ้ำจังนี้นะ
หาตัวออกแล้ว
ปะ
คือ
นั่นน่ะดอก
อ่าฮะ
เอาละพี่น้อง ยัง
อ้าว เกือบเหยียบ
อืมระวังเก็บเฮ็ดบ่ได้รับเชิญเด้อทีนี้
อือหือ
เอามือพอจักแม่นหรือบ่ได้ติ
แม่นแล้วว่าเห็ดปวกเนี่ยดอกที่จังนั้นขึ้นมาก็มี
ใช่
ดี
ไปลายตาโคมพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะ
โคมมันสีอันนี้
โอ้ หากระโพด บรรยากาศกลางค่ำกลางคืนครับ หาเห็ดปวก ในบ้านยังบ่ทันมีไผรู้เลยพี่น้องเห็ดปวกออก
เฮ้ย พระเจ้าไปเอามากินแล้วพระเจ้า
คือเด้ ยังดอกยังออกบ่ทันหลาย
อืม โอ้ ดอกเดียวนี่บ่ เอ้ยสองดอก
ก็สิ หลายเติบไปเถอะเนาะ
ไม่พออ้อไอ้พี่น้อง
ใกล้สิพอแกงแล้ว
เปิดที่คอ
บ่ได้กินแต่โดนแล้วเนาะ แกงแซ่บๆ
โอ้ยน่ะกวดไปเห็นอยู่ได้ไง
ปวดนะ
เห็ดปวกก็ดอกน้อยได้น้อยดีพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยหักก้านยาวเนาะ ดอกน้อยหักก้านยาวยาว ป่าก็รกๆเนาะใบไม้หลาย ใช้กวดหาเอา เฮ็ดก็ไปสิเห็นแต่ละดอกเนาะ <laughs> กวดหาเพื่อเขี่ยจน หลุดออกจากก้านพุ่นเนาะ
อืม จะรูดไปใส่ กวดไปกวดมาบางทีเห็นแต่การ
ออกบ่หลายคือยามนี้เนาะกับเห็ดดอกน้อยนี่ นั่นน่ะ นี่พี่น้องหากระโพนขึ้นมานี่ นี่ป๊าด จุ่มงามๆพอดีแซ่บ น้อยได้น้อยดี เห็ดปวกเลย
อืม
ถ้าเอาพ้น อะไรสองดอก
ตอนแจ้งสิไปหลอกมึงแถวนาจังแคนก็ นาจังแคนก็ออกได้เห็ดปวกนะ ว่าอันนั้น นี่พี่น้องดอกเห็ดปวก งามบ่จ้ะพี่น้อง
ไม่เห็นเลยสิ
อืมกวดเห็นอยู่นะ
กดไปเรื่อยเห็นมองละดอกสองดอก
เนี่ย
ดอกหน่อย
อืม
น้อยเรียนเรา ก็ออกลายด้วยครับดอกน้อย ออกลามไปเรื่อย
เอาบ้านท่านออกบ้าน ไว้แบบนี้
เดี๋ยวยังมาอันนั้นคอย
ๆพี่น้องเห็ดปวก ดอกงามงาม
ตัวขาไปเลย เฮ็ดหัวเด้อ
อืม
ไม่เกะเลย
ได้แต่ได้แต่ขาวะ
หัวสิบ่มีเฮ็ดบุญ
เฮ้ย มันจี้มันได้สี่ห้าดอก นี่พี่น้องเห็ดปวก นี่นี่เป็นดอกใหญ่เนี่ยจักหน่อย <laughs> สรุปสลาพอดีงาม ป้าผู้ดอกเพิ่น ดอกตุ่มๆตัวนี้
เดี๋ยวนี้ก็จะมามีจะทำได้จ้า
เขี่ยฮะแล้วมันออกไปเรื่อยๆ
มีหาให้ดู
ดอกดอกใหญ่ได้มองนี่ งามพี่น้อง
ที่มันจะไปข้าวแล้ว ไปชมอันเดียว
อืม หรือว่าเราไปอยากมา
ไม่ใช่ ดอก
เอาไปใช่ใช่นี่นะ
แววมันอยู่นั่นแหละ ดอกมันเทียหันบ่
อืม
กำลังเริ่มผลนะ
โอ้พี่น้องเอ้ยจะยะอยู่
กำลังงามเลยเนาะ ใครในดอกนี่กำลังใหญ่ นี่คือตอนนั้นดอกน้อยๆเนี่ย อันนี้ดอกใหญ่เนี่ย
ไปโคม อยู่เฮือนหรือว่ามีอันเดียวอยู่นา ไปโคมจ้ะนะ
นี่อันเดียว
นั่นแหละ
เออ
ดอกตัวนี้ดอกใหญ่
งามบ่พี่น้อง
อ้าว คือบ่เห็นเมื่อกี้
อยากแล้วเลย
กวดบ่ในนี้นะ
คือดอกง่ายแท้
อืม ดอกบักใหญ่
อย่างมากเออเห็นเอาต่างถึงออก
เนี่ย
นี่
งามเนาะเออ
ตัวนี้ดอกใหญ่แน่
แกงคักๆแอ้มาเนี่ย
พี่น้องดอกขาวๆกำลัง กำลังพ่นออกมานะ ดอกขาวๆยาวๆพี่น้องขาวๆนิดหน่อย
บ่เห็นเห็ดนะ
พี่มาเลย
ใช่ เออ นี่
ในบัว ในบัวกันนะ
นี่
อ๋อเขาก็ออก
อืม
ให้มันแปลนที่เราจังเห็น <laughs> เส้นหกก็บ่ค่อยเห็นแล้วมันดอกน้อยนะ
บ่เห็นพี่น้องเอ้ยโคมก็ได้
นี่
เพื่อสิได้กินเฮ็ดเนาะ
อืม
กินเห็ด <laughs> ตื่นแต่ดึก
อ้าวปลูก
สามครึ่ง ปกติสามครึ่งเลย
น้องดอกเห็ดนี่งามบ่
ตั้งปลุกไว้
เท่านี้
ตอนนี้เลยเห็นสี่ดาว
อ๋อ
อย่าหาอีก พอแล้วพี่น้องนี่ ดอกงามๆนะฮะดอก นี่พี่น้อง เห็ดปลวกพี่น้องเห็ดปลวกว่าดอกใหญ่แล้วนี่นี่กำลังจุ่มๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันตอนตีสามตีสี่นะพากันมาเยืองเอา
มาจ้ะ เก็บเห็ดเด้
ที่แรกก็บ่ฮู้หรอกพี่น้องพอดีหาเพิ่นเถียงข้างๆเนาะเพิ่นมาสวน
อ ได้วานนี่เนาะ
เพิ่นได้วานเพิ่นเลยมาสวนพี่น้อง อ๋อดอกงามๆเนาะนี่ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง บางหม้องก็ดอกใหญ่บางหม้องก็ดอกน้อยน้อย
มื้ออื่นสงสัยบ่ได้ดำนาอยู่พี่น้องแม่นติ
<laughs>
สิหาเห็ด
สิได้เคิกดำนาเด้อพี่น้องว่า
อืม
ดอกงามๆเนาะ
ป๊าดเนี่ย
อ๋อ หม้องเดียวก็ได้หลายเด้อพี่น้องเกือบเป็นครึ่งโลพู้นจ้ะ อ่าลงไปเอาซั่น จั่วอ้วขึ้นมาเนาะ นี่ ดอกใหญ่พอดีแซ่บ เทพลาเพิ่นจมอยากพี่น้องครับบ่อยู่ อดแล้วบ่อยู่ <laughs> ได้ได้หนึ่งใส่ตู้ไว้นะ ตีนมันก็สิบ่ยาวปานใดเนาะในโพน แมงไม้ก็หลายหลาย นี่ ก็ได้หลายพอสมควรนะพี่น้อง ได้เฮ็ดนะ ได้หลายเติบแล้วพออยู่พอกิน
ก็คือ
เฮ็ดนี่ออกไปจุ่มไปจุ่มนะ นี่
โฮมก็บ่เห็นค่ะ
จุ่มละน้อย <laughs> จุ่มละสี่ห้าดอกออกบ่หลายคือจะตอนหัวปีนะตอนนั้นออกหลายลีลอนนะเนาะ
มันไม่ทัน
หมู่ได้ก็
มันก็ออกได้อยู่นี่มันหักยายเนาะยา
มันไม่ทันได้แจ้ง
ออก หมอกละหน่อยนะ เห็นมันคักเนาะใบไม้หลาย
อันนะ มันออกบ่เป็นจุ้มใหญ่เด้
ไปหาต่อไปบัดนี้
แต่เขาบอกว่าป้ามันไงมันก็สีจุดนี่นี่
ม่วนเบิดเลย
หมดแล้ว
หากระพ่นเอาเบิดเลยติ
มันบ่ได้ออกเป็นแผ่นดิออกอันนี้มันออกยายไปจนแบบจุ๊บบ่ละจุ๊บ
กลางเว้นสิเห็นดุอยู่แล้วเขาเขี่ยนะ กลางคืนบ่ค่อยเห็นดอกน้อย
มันก็ไปคิดไง
เขี่ยไปเขี่ยมาก็เห็นได้เห็ดปวก
เออ
อือ โอ้โห
โฮมก็ได้
คือได้แค่โหดหลายก็คือเหยียบเป็นหัวแบน
อืม
จนเอาตีนเขี่ยดังหัก
เก็บพี่น้องเอ้ยนะหากระพ่นเหยียบนะ เฮ็ดเพิ่นดอกน้อยเนาะ
โอ้ย มีดเอามาเลย
อีหยัง หมดเอาเสียงใช่หรอ
เทียมบ่มี
มีไม่ใช่นะเออเนาะ นี่นะ
พี่น้องพี่น้อง
เด้อมาหาเห็ดตอนกลางค่ำกลางคืน กลางคืนก็บ่ได้อยู่
เนี่ยเอาไปนี่นะพี่น้องมันสิใจชันหมู่แน่
สองสามดอก สามดอก
มีจุดงามๆเนาะ
เบิดแล้วบ่
เนี่ยทำพลอยปุ๋ยเลย
สามดอก
นี่
ดอกมันขาวคักเนาะ
เอามือกวนนะพี่ ไม่ใช่ยาบอกมา
โอ้ยยังเหยียบแล้วแหละ
นี่พี่น้อง
บ่เห็น
แต่ดอกงามๆเนี่ย <laughs> เหยียบไปนั่งก็มีนะ โอ้ดอกนะ นี่ดอกงามคักนี่เนาะขาวเสือหลายเนาะ ขาวเป็น
ว่าพี่น้องเอาเฮ็ดไป
สูงขาวยาวอลาด
เบิดแล้วบ่
หาไปหามากัน ได้หลายตัวเลยพี่น้องเอ้ยพอโล <laughs> เอามองละเล็กเอามองละเล็กละน้อยนะ
ถิ่มมีดเด้ ใครจะว่าหลอกอะ
ก็ตัวนี้เอาแล้ว ก็ในเงาตัวนี้แหละ จนบานเป็นจุ่มอยู่ฮะ บานน้ำจุ่ม แสดงว่าออกแต่ เบ้นแต่เช้านะ
แต่สาวเข้ามาคือบ่เห็นค่ะ
<laughs> เห็ดปวกดวงบ่ดีก็บ่เห็นเห็นบ่
มันเป็นน้ำตาคนมันเป็นน้ำโคนดอก
นี่เงาแล้วเห็นตั้งอยู่สองสามจู พี่น้อง
เอามาแม่กระตาพี่น้อง
เห็นบ่เฮ็ดนะพี่น้อง
เอากระตาเอากระตาไปเชื่อมพี่น้อง
ตาไป ว้าวสวยงามแท้นะ
ญาติกันพี่น้องเอ้ย
ม่วนพี่น้องม่วน ปัดเป็นแปลนเนาะ พวกซี่สรุปสภาพอยู่ ทางนั้นเป็นเลนเราพูดได้มองลายทางหน่อยเบา
ไป
เหยียบไปน้ำ
ใช่
เด้วะ
เบิดอะบ่
ยังหามึง
เนี่ยแถวพี่เด้แถวหลังทางหลังไป
มีเทิบลาบอีกบ่ นี่
งามหมดเลยเนาะ
เบิดเลย
อืม ออกไปเป็นเงาเป็นขวดใส่
ไอ้ห่าเอ้ย
งามคักขนาด
เบิดระบตี้
เบิดเลย
จะเบิดไว้พี่น้อง <laughs> กำลังมวน
โหเต็มเดินเลยเนาะ
ไม่กำหนึ่ง
พี่น้อง จูมจูม เห็นอยู่มาเด้อ
เห็นบอลละดอก
เนี่ยพี่น้องฟ้าในเงานี่ครับ สิบลาบอยู่ ในเงานี่ดอกใหญ่ขนาดนี้
ฟาด
นี่
มาเด้อ
งามเลย กำลังหูฟู
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
ผู้ได้ไฟดีนะพอเห็นนะพี่น้อง
เห็ดจุ่มหนึ่ง
มองละจุ ก็สิได้เมื่อพี่น้องเอ้ยแจ้งเลยมาตีสาม จนแจ้งยังไม่ได้พากันเมื่อยังหาเลาะกิน หาเลาะเมื่อพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกระดอกน้อยบ่ค่อยเห็นเนาะ นี่ก็มองเก็บเมื่อคืนนี่พี่น้องก็ลงมาทางเก่าก็เลยมาส่องมาอีกเถอะเพิ่นพ้นขึ้นมาอีกเนาะ สิได้เมื่อแล้วบัดนี้เมื่อดำนาต่อพี่น้องเอ้ย เบียกก็หลายเฮ็ดก็อยากหาหน้าก็อยากดำ มีแต่อยากได้ อืม หาจนเมื่อยครับเฮ็ดก็ได้หลายเติบอยู่ประมาณโลเนาะ
เห็ดขาวก็มี
หาเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้ได้หลายเติบพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง บรรยากาศอยู่แคมป์ห้วยแคมป์ห้อง
เห็ดหยังนะ
ส่งนาเนาะ ก็จะได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง